เห็นไหมครับเทือกเขา ดอยหลวงเชียงดาวนะครับทางเบื้องหน้าท่านนะฮะ อันนี้ผมอยู่ที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่ตะมานนะครับ มาได้สัก 40 นาทีแล้วนะครับก็ ที่เดิมนะครับเพื่อนๆ5 คนอยู่ข้างบนนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมองมาทางไหนนะครับ อยู่บนยอดดอยหลวงนะครับ ยอดดอยหลวงตอนนี้น่าจะเป็นยอดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของท่านนะครับ จะเห็นยอดพีระมิดอยู่ฮะนิดนึงนะครับ แล้วก็ นั่นนะซ้ายมือสุดสูง นี่น่าจะเป็นอันนี้นะฮะยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ อาจจะไม่ชัดนักนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ปรับให้ under หน่อยนะฮะ เดี๋ยวดู บรรยากาศรอบๆทั่วๆไปนะครับผม นี่ ซากุระ ยังไม่บานนะครับ แล้วก็ บ้านพักมี2หลังนะครับ กลับมาที่เทือกเขาดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ยอดดอยหลวงเชียงดาวยอดที่มีความสูงเป็นอันดับ3ของประเทศไทยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ จะไปรับเพื่อนนะครับพี่ออสนะครับที่อยู่ข้างบนนะกลับลงมา แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปรับ อีก4ท่านนะครับลงมา